สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับปากี Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปากี้กลับมาพร้อมกับการรีวิว kit แพ็ก kit ใหม่ค่ะ ที่เพิ่งออกเลยสดๆ ร้อนๆนะคะสำหรับ The Sims 4 Blooming Rooms Kit ค่ะ แพ็คนี้นะคะก็เป็นแพ็คอย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็เกี่ยวกับต้นไม้นะโหน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามากางของกันจะๆเลยนะคะ ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุ้มค่าไหม มีความอยากได้อะไรยังไงไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดสำหรับภาคนี้กันก่อนเลยค่ะ The Sims 4 Blooming Rooms Kit นำบรรยากาศนอกบ้านมาไว้ในบ้าน ด้วยพืชพันธุ์เขียวชอุ่มที่จะมอบชีวิตใหม่ให้แก่พื้นที่ใดก็ได้ใน The Sims 4 Blooming Rooms Kit เติมบ้านของซิมให้เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ที่สดใสร่มเย็น ไม่ว่าจะเป็นเถาวัลย์ที่ห้อยต่องแต่ง ไปจนถึงสถานีเพาะพันธุ์พืชประดับ ความสุขสงบอันสมบูรณ์แบบกำลังรออยู่ คุณสมบัติสำคัญ เพิ่มชีวิตชีวา เพิ่มชีวิตชีวาให้ตู้ โต๊ะ หรือแม้แต่โคมไฟ ด้วยการเพิ่มแพรกพันไม้ที่น่าหลงใหลมาเป็นส่วนประกอบ เพลิดเพลินกับบรรยากาศเขียวชอุ่ม และผ่อนคลายของพืชพันธุ์รอบตัวที่แต่งแต้มด้วยความเขียวขจี จากความงามตามธรรมชาติที่คาดไม่ถึง เติมสีเขียวให้ห้อง พืชในกระถางต้นไม้แบบแขวนจะเปลี่ยนให้ห้องทุกห้องกลายเป็นสวรรค์ขนาดย่อม พบกับพืชพันธุ์ที่มีชีวิตชีวา ซึ่งทำหน้าที่เป็นผ้าม่านและศิลปะประดับกำแพง ความเขียวขจีที่มากมายเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอาศัยอยู่ในเรือนกระจกปลูกพืช มาค่ะ มากางของกันดีกว่านะคะสำหรับแพ็คนี้นะคะ Blooming Rooms Kit นะคะอย่างที่บอกนะคะ อย่างที่ทีมงานได้ประกาศมาในช่วงก่อนที่จะแพ็คนี้จะออกนะคะ ก็เป็นข้าวของที่เป็นของ decorate ประดับตกแต่งบ้านนั่นเองนะคะ ก็มาในธีมเขียวๆชอุ่มชอุ่มกันนะคะอ่ะกางของให้ดูจ่าๆเลยค่ะ ชิ้นต่อชิ้นนะคะ ชิ้นแรกค่ะ of glass and greenery นะคะ greenery นะคะอ่ะโอ้ก็จะเป็นโต๊ะทุกคนค่ะ เป็นโต๊ะหน้ากระจกนะคะ แล้วก็มีต้นไม้แทรกอยู่ข้างในเหมือนมอสไหมอารมณ์มอสไหมเออนะคะอ่ะลักษณะเป็น modern นะคะ เพราะว่าขาโต๊ะก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็สีจะประมาณนี้นะคะ เออนะคะ ก็มีความ modern นะคะ แล้วก็สีก็จะ soft หน่อยไม่ได้ฉูดฉาดมากนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนะ เบรกลงมาหน่อยผสมสีขาวหน่อยนะคะ ไม่ได้แบบชัดเจนฉูดฉาดนะ แล้วก็เหมาะกับการแต่งบ้านแบบ modern เออ ก็ดีนะคะ สวยดีอะตัวที่2ค่ะ Large Reflection End Table นะคะ ก็เป็นโต๊ะ End Table นี่โอ้น่ารักอะก็จะเป็นโต๊ะเหมือนกันนะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นเหมือนแปดเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็มีต้นไม้แทรกอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ยังจะเป็น top หน้ากระจกอยู่ดีนะคะ top กระจกอยู่ดีนะ แบบนี้นะคะ ก็น่าจะเหมาะกับ modern นะคะ มีดอกไม้แทรกด้วยน่ารักจังเลยนี่สีชมพูหวานแหววนะคะ เออ น่ารักนะคะ โอเค ตัวต่อมาค่ะCryptic นะคะ Tripchy Shelf นะคะ เป็นชั้นใช่ไหมที่ ลดหลั่นกันมานะคะ น่าจะวางต้นไม้หรือวางข้าวของอื่นๆก็ได้นะสำหรับแพ็คอื่นก็ได้นะคะ ก็เป็นชั้นค่ะ น่ารักนะคะ ก็จะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะคะ มีเลเวล3เลเวลนะคะ สีนี้นะคะ ชมพูไม้นะคะ มีขาวไม้ไหมเนี่ย ดูสิ เอาไป match กับนะคะ แพ็คอื่นๆได้ดีเลยนะ อันนี้น่ารักนะคะ เป็น3ชั้นลงมาแบบนี้ น่ารักน่ารัก โอเค ตัวต่อมาค่ะ Green Home Green House Shelf นะคะ เป็นชั้นแบบ ใส่ต้นไม้ใช่ไหม เหมือนอีเกียมาก <laughs> เมื่อกี้เคยเห็นนะ อารมณ์นี้นะคะ มันเหมือนกับเป็นแบบกระจกใช่ไหมคะ ด้านข้างเป็นกระจกแล้ว ตัวข้างนอกเป็นสแตนเลสอะใช่ไหมคะ อารมณ์สแตนเลสสังกะสีหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ แสงมันค่อนข้างจ้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องดูสีเข้มๆแบบเนี้ย เห็นไหมคะ มันจะมีความเงาอยู่นะคะ อุ๊ยอ๋อมีความถลอกปอกเปิกเหรอ หรือยังไง หรือ bug <laughs> หรือ bug นะคะ อาจจะ bug นิดนึงไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็มีความ ดีนะ เอาต้นไม้ใส่หรือเอาของอื่นๆใส่ก็ได้นะ ประดับตกแต่งก็ว่ากันไปนะคะ อ่ะ โอเค ตัวต่อมาค่ะ house plant นะคะ hobbies นะคะ shelving นะคะ ตัวเล็กนิดหนึ่งเมื่อกี้ต้องเพ่งนะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ มีความคล้ายกับไอ้นี่นะ ชั้นมันจะมีชั้นหนึ่งที่มันมากับ cottage living อ่ะ มันก็จะเป็นชั้นที่เอาไว้ประดับตกแต่งเฉยๆ แต่มันจะไม่ได้มีแบบ skill หรือว่าเข้าไป interact ได้อะเนาะ วางข้าววางของก็เหมือนกันค่ะ ก็ ตัว texture ก็คล้ายกับตัว stainless ตัวนี้เนาะ ตัวเหมือนสังกะสีหน่อยนะ มีความถลอกปอกเปิกนะคะ สีก็เป็นสีเซตเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันก็มากับแพ็คเดียวกันนะเนาะ น่ารักนะเนี่ย สีเขียวน่ารักมากเลย สีขาวก็ดีนะคะ เนี่ย น่ารักมากเลย ก็ detail ก็น่ารักนะคะ มีต้นไม้วาง มีหมวกอะ รองเท้าบูทก็มานะคะ น่ารักเชียว อะ ตัวต่อมาค่ะ Go Geo Plant Shelving นะคะ มาเป็นชั้น โอ้ ดีไซน์นะคะ ก็เป็นลักษณะ เฮ้ย เอามาต่อกันได้ด้วยนะนี่ เป็นลักษณะแบบ modern มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรา swatch สีกันนิดนึงนะคะ อ่ะ ในส่วนนี้ก็มาเป็น two-tone เหมือนกันนะ มี two-tone นี้ มี two-tone นะคะ ก็เล่นสีเล่นชั้นนิดนึงนะคะ มีต้นไม้เป็นต้นไม้เลื้อยต้นไม้เถาลงมา เอ้ย นี่น่ารักนะคะ เป็นสีสามสีนะ มีแอบมีสีเหลืองมาตัดนิดหน่อย น่ารัก น่ารักนะคะ ขาวล้วนก็มีนะคะ ถ้าใครคิดว่ามันเถอะทะเกินไปเนี่ย ป้ากี้คิดว่าสามารถย่อได้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองย่อสิ ความย่อเห็นไหม ย่อก็ได้นะคะ เงาก็ตามนะ ไม่มีบงไม่มีบั๊กอะไรนะ เนี่ย เห็นไหม นะคะ เนี่ยเอามาต่อกันได้ ถ้าคิดว่ามันเทอะทะไปเราคิดว่ามันสามารถจะย่อขยายได้นะคะสำหรับชั้นที่วางของพวกเนี้ย น่ารักดีนะคะ โอเค นะคะ สาย modern น่าจะถูกใจนะคะ เอาไปใช้ได้หลายๆสถานการณ์นะ หลายๆรูปแบบการแต่งบ้านเลยทีเดียวนะคะ ตัวต่อมาค่ะ เป็น propagation นะคะ station นะคะ ก็เป็นต้นไม้อยู่ในบีกเกอร์นะคะ เหมือนเพาะต้นไม้นะ มีต้นกล้า มีรากด้วยนะคะ นี่ลงมานะคะ เป็นบีกเกอร์นะคะ เหมือน แล้วก็มีขาตั้งแบบนี้นะคะ ก็รายละเอียดก็ดูดีมากขึ้นนะ หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้แบบ แบบ Full HD อะไรขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่ามันมีรากอะไรอย่างเงี้ย มีแบบเป็นเม็ดที่เอามาเพาะแล้วเอามาไว้บนนี้ก็เอามาตกแต่งบ้านอะไรแบบน่ารักนะ ทุกคนโอเคเลยนะอันนี้นะคะ โอเค ตัวต่อมาค่ะ Green Goddess นะคะ Photo นะคะ ก็อ่านผิดขออภัยนะคะ ตัวนี้เป็นต้นไม้ที่ต้องแขวนกับผนังนะคะ เป็นต้นไม้เลื้อยก็มาอ่ะ มีกระถงกระถางนะคะไหนดูสีสิ เป็นต้นไม้นะคะเลื้อยลงมานะคะ โอ้มีสีนี้ด้วยเป็นสีแบบ เอ้ยสีนี้สวยชอบสีนี้ชอบสีนี้ โอ้ มันดีนะแบบเหมือนต้นไม้ที่เป็นต้นไม้แบบ ต้นไม้ที่เขาฮิตๆกันใช่ไหมที่แบบ <laughs> ที่แพงๆอ่ะ <laughs> นะคะ ใช่ป่ะที่มันเป็นแบบ คล้ายๆเลื้อยลงมาแบบนี้แล้วก็เล่นสีเล่นสันนะคะสวยสวยสวยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ Superb Nasturtium นะคะ Nasturtium Nasturtium นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะมันเป็นแบบ ภาษาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาแบบต้นไม้อะไรเงี้ยโอ้น่ารัก นี่นะคะ ก็เป็นต้นเหมือนแว่นแก้วป่ะ ไม่รู้บ้านพี่กี้เรียกแว่นแก้วอะ <laughs> นะคะ เอามาเพาะแบบนี้ลงกับกระถางน้องหมาน้อยแบบนี้นะคะ เอาหมาเอามีดอกไม้ด้วยนะคะบ้านก็เป็นดอกไม้อ่ะน้องหมู น้องหมูก็มานะคะ นี่ก็เป็นอะไรโคอาล่าป่ะ โคอาล่าไหมถ้าดูผิดขออภัยนะคะ เป็นหมูนะคะ มีสามแบบ สามสัตว์สามชนิดเนาะเนี่ยค่ะ มีแบบตัวเหมือนตุ๊กตาเหมือนหมีหรือโคอาล่าสักอย่างเนาะ <laughs> แล้วก็หมูนะคะ แล้วก็หมาน่ารักนะคะ โอเค ตัวต่อมาค่ะ Fantastic Mr. Fern Mr. Fern นะคะ น่ารักใช่เป็นติดผนังนะคะ โอ้โหย เฮ้ยตัวนี้สวยนะคะ ชอบแบบดีไซน์ที่เป็นเหล็ก แล้วเอามาแขวนด้วยเชือกแบบนี้จังเลย อ่ะไหนดูสีสิ จะเป็นต้นเฟิร์นนะคะ น่ารัก ดูสดชื่นเลยอ่ะ ถ้าเอาไปแขวนอ่ะ นะคะ ก็เหมาะกับ modern แต่จริงๆก็จริงๆบ้านแบบไหนก็ มันพอ adapt ได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ดู modern จนเกินไปนะคะ ก็ดูลักษณะเป็น สวยเนี่ยเอามาดูสิ เอาเป็นพื้นแบบปูนข้างหลังแบบที่เมื่อกี้ลงเนี่ยนะ สวยนะคะ สวยเลย มีสีแบบเข้มๆก็มีนะ สวยสวยสวยนี่เป็นการติดผนังนะคะอ่ะ โอเค ตัวต่อมาตัวนี้นะคะ Trio Star นะคะ Snowman นะคะ น่าจะเป็นแอร์ เป็นต้นไม้นะคะ เป็นกระถางเล็กๆนะคะ ก็เป็นพืช แบบนี้นะ เป็นพืชใบแบบนี้นะคะ เพิ่มความสดชื่นสดใสในบ้านนะคะ ว่ามันก็เป็นแบบต้นไม้เลยอะทุกคน มันเป็นต้นไม้แบบอวบน้ำอะเนอะ ลักษณะแบบใบมันก็จะใหญ่ๆ แล้วก็ดูสดชื่นนะคะ สีสวยนะคะ น่ารักดี นะคะ ตัวต่อมาค่ะ Wall of Verdant West นะคะ เป็นแจกันเหรอ โอ้ เอาย้ายมาดูตรงนี้ โอ้ อันนี้สวย ชอบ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 นะคะ เราไม่แน่ใจว่ามันดูเป็นแบบกระจก ไอ้เขาเรียกว่าอะไรแก้ว หรือว่า หรือว่ามันเป็นพลาสติกอะแต่เรารู้สึกมันเป็นแก้วอะเนาะนะคะ ก็เอามาประดับตกแต่งแบบนี้ บางอันก็ใส่ดินเข้าไปนะใส่ทราย ใส่แกลบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใส่แบบเป็นพืชอวบน้ำก็ได้ หรือจะเป็นแบบ เหมือนแบบแจกันเฉยๆก็ได้อะไรอย่างงี้ใส่น้ำลงไปนะเออสวยทุกคน ดีค่ะซื้อค่ะชอบทุกคนซื้อนะคะ <laughs> สวยค่ะนี่ชอบ ตัวต่อมาค่ะ Twee Tea Planter by Simergy นะคะ Tea Sensation นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอ๋อ ก็คือเป็น กล่องชานั่นเอง แล้วก็เอามาใส่ต้นไม้ น่ารักอุ้ยกุ้งกิ้งกระตุงกระติงนะคะ ก็มีความดิบๆหน่อยๆนะ เพราะด้วย shelf มันจะเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็เป็นสแตนเลส นะคะ มาเป็นแบบดิบๆหน่อยตรงฐานมันนะคะ แต่ว่าเอ้ยน่ารักทุกคนเอาไปแต่งได้เลย สีก็น่ารักนะคะ คิดว่ารอบเนี้ยสีค่อนข้างจะเข้าได้กับ โอ้ยมีสีนี้ด้วย เข้าได้กับบ้านหลากหลายสไตล์หลากหลายโทนสีเหมือนกัน เพราะว่าให้สีมามีทั้งดำนะคะ ทั้งขาวไปเลย ทั้งแบบมีเขียวมีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มีทั้งโทนคือโทนสีสว่างและมืดนะคะ รู้สึกว่ามันไปได้ดีเลย เออปากี้น่ารักจังเลยอะน่ารักนะคะ คนชอบต้นไม้ชอบแน่นอน นะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้ค่ะ Sunny Day Citrus Tree นะคะ เป็นต้น citrus ต้นส้มอุ้ยน่ารักต้นส้มต้นส้มแสนรักนะคะ ก็จะเป็น citrus เนอะก็จะมีทั้งส้มนะคะ นี่มีสีเหลืองด้วยจะดูเป็นมะนาวนะคะ ก็ตระกูล citrus ค่ะ จะมีดอกไม้ด้วยเป็นดอกส้มอะเนอะน่ารักมากเลยนะคะ ตัวกระถางก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับหวายอย่างเงี้ยเป็นสานๆนะคะ เออสีก็ประมาณนี้ นะคะน่ารักน่ารักนะคะ ตัวต่อมาค่ะโอ้อันนี้อ่านยากมาก Dieffenbachia นะคะ อันนี้อ่านผิดต้องขออภัยนะคะเดี๋ยวขอมาตั้งนี่ นะคะ ก็จะเป็นกระถางนะคะ มีดีไซน์ด้วยนะคะ เป็นต้นไม้แบบ สีเขียวนะคะ เออสีนี้เยอะ เออนะคะ เป็นต้นไม้ด่าง นะคะ แบบนี้นะคะ เพิ่มความสดชื่นสดใสในบ้านนะคะ เออสีนี้สวยนะคะ โอ้น่ารักนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้ค่ะ Fortune Favor the Jade Plant นะคะ โอ้ตัวกระถางสวยนะคะ ตัวกระถางก็จะเป็นเหมือนกับเหล็กขาเหล็กนะคะ ที่มีกระถางแบบสวมด้วยกระถางแบบนี้ เออ น่ารักนะคะ ก็เป็นดอกแบบเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้ยิบยิบนะคะ เป็นใบยิบยิบเล็ก ๆ แบบนี้น่ารักนะคะ สวยจังเลยชอบนะคะ มันฟอร์มมันสวยอะค่ะ ฟอร์มต้นไม้มันดูดีมากเลย นะคะ ต่อมาค่ะ Fotus the CC Plant นะคะ เป็นกระถางตัวเล็กตัวนี้นะคะ เออ เป็นต้นไม้ เออเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยจำไม่ได้แล้วต้นเนี้ยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นต้นที่ เป็นก้านยาวๆออกมาแล้วก็มีใบๆนะคะ ปลูกในบ้านได้แบบนี้นะคะ เออ น่ารักนะคะ ตัวกระถางก็ มีดีไซน์มีสีนะ มีสีเป็นชั้นๆ แยกหน่อยนะคะ เออ น่ารักน่ารักนะคะอ่ะ ตัวต่อมาค่ะ Desert Rose นะคะ นี่ โอ้ น่ารักนะคะ ลักษณะเป็นพุ่มค่ะ แล้วก็เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ นะคะ สีสันก็ หลากหลายนะคะ นี่สวัสสีให้กันให้ดูเลยนะคะสีน่ารักนะคะ มี soft ๆเบาๆนะ เข้มๆก็มีนะคะ อย่างที่บอกว่า เอาไป match กับสีในบ้านนะคะ ได้หลากหลายนะคะ ทั้งโทนสว่างและโทนมืดนะคะ สวัสสีค่อนข้างจะครอบคลุมนะคะ สีพวกเนี้ยครอบคลุมอยู่ นะคะ ต่อมาค่ะ Therapeutic นะคะ Ficus นะคะ โอ้ตัวนี้อันใหญ่ใหญ่นิดนึงนะคะ ก็เป็นเหมือนแบบไหหม้ออย่างเงี้ย โอ้ มีเลี้ยว มีเลี้ยว อ่ะทุกคนเดี๋ยวขอดูซิ อ๋อ นะคะ ลักษณะเป็นมอสแล้วก็ไล่ไล่ลงมานะคะ แบบนี้น่ารักอ่ะ ดูดีนะคะไหนลองย่อนิดนึงนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันใหญ่เทอะทะไปเอาไปใส่บ้านเนี่ย ก็ ย่อได้นะคะ เออ แต่สวยนะ น่ารักมากเลยนะคะไหนดูสีซินะคะ สวัสสี สีก็อย่างที่บอกนะคะ มีหลากหลายสีแล้วก็สามารถเข้าได้กับทุกโทนสีในบ้านในการแต่งบ้านได้เลยนะคะ สีขาวก็มีนะคะ ตัวกิ่งไม้ก็จะดำหน่อย เออ น่ารักค่ะ โอเคต่อมา All the Rains Plant Case นะคะ โอ้โห อลังการงานสร้างแต่สวยค่ะ เป็นสวนเลยอะทุกคน ก็ลักษณะเป็นรางแบบนี้นะคะ แล้วก็แขวนต้นไม้ห้อยกัน น่ารักเลยนะคะ โอเก๋มากอันนี้ อันนี้ดูแบบงานเต็มนี่นะคะ ก็ข้างล่างก็จะเป็นมอสด้วยนะ บางอันก็จะเป็นหินใช่ไหมคะ แต่บางสีนะคะ บางสวอชเนี่ยก็เป็น นี่อันนี้เป็นมอสนะข้างล่างนะคะ น่ารักมาก โอ้มีกระถางสีม่วง น่ารัก กุ้งกิ้งมากเลยอันนี้นะคะ ย่อได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองมาย่อสิว่าย่อแล้วมันจะดีไหมอ่ะก็ได้นะคะ แล้วแต่จะใหญ่ก็จะใหญ่ไปนะ <laughs> นะคะ น่ารักมากเลยไซส์นี้สวยงามค่ะ ต่อมาค่ะ Biopolitic นะคะ Room Divider นะคะ เป็น Divider ก็เป็นแบบฉากกั้นนะเอ้าอันนี้ก็น่ารักทุกคน ดูสิ กุ้งกิ้งไหม นะคะ ก็จะเป็นเหมือนลักษณะแบบ เป็นราวเหล็กขึ้นมานะคะ แล้วก็ติดตั้งนะให้ install ไปด้วยแบบพวก กระถางต่างๆนะคะ น่ารักนะคะ ต้นไม้ที่เป็นเลื้อยๆนี่น่ารักมากเลยอะ่ะพอมีสีม่วงด้วยนะเอออันนี้ก็ดูแบบดูเท่ดีนะ เพราะว่าราวมันเป็น สีดำใช่ไหมแล้วนี่ก็เป็นแบบตัดด้วยต้นไม้สีม่วงนะ เอ้ย สวย นะคะ ฟอร์มมันดีฟอร์มแบบฟอร์มกระถางของแต่ละอันนะดีไซน์มันดีมากเลยนะคะโอเค ตัวต่อมาค่ะ Fire Wire Curtain นะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวขยับอันนี้นิดนึง เป็นเหมือนกับ ผ้าม่านไหมคะ เออ นะคะ เอาไปติดตามขอบ หน้าต่างได้นะคะ เออ หรือเอาไปดัดแปลงนะคะ การตกแต่งเป็นราวไม้แบบเลื้อยด้านนอกบ้านก็ได้ น่ารักไหมอันนี้เป็นด่างแบบ แอบมีขาวเขียวอะไรแบบนี้นะคะ และมีชมพูด้วยนะคะ ตัวราวไม้ก็จะมีทั้งไม้ขาวนะคะ แล้วก็ไม้น้ำตาลด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ แอบชอบสีที่เป็นสีด่างนี่แบบเนี้ย เออ สีด่างมันสวยมากเลยนะทุกคน เก๋มากนะคะ ต่อมาค่ะ Green Light Plant Lamp นะคะ น่าจะเป็น ก็จะเป็นลักษณะโคมไฟนะคะ ตั้งพื้นแบบนี้ค่ะ เออ ก็จะ mix and match นะคะ กับต้นไม้นะคะ นี่ เป็นต้นไม้แบบเสียบด้านล่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองปิดไฟดูไหมเดี๋ยวเราลองปิดไฟดูไหมอะนะคะ ว่ามันจะเป็น lamp ยังไงนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะตอนกลางคืนเนาะนะคะ ไฟก็ เป็น lamp แบบนี้เก๋มาก ดีไซน์เก๋ค่ะ อันนี้ยอมเลยแบบน่ารักมากเลยนะคะ โอเค น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วไหมนะคะสำหรับนะคะ Blooming Room Kit นะคะ ก็ String of Pearl Lamp นะคะ ก็มาเป็นลักษณะโคมไฟเหมือนกันติดเพดานนะคะ แบบนี้น่ารักมากโอ้ยอันนี้เลิศเลิศนะคะ ก็คล้ายๆตัวนี้นะคะ โคมไฟก็จะเป็นกลมๆนะคะ ก็ยังอยู่ในแบบ modern นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อลงมาด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ กระถางต้นไม้นะคะ แบบห้อยลงมาจากเพดานอย่างนี้นะคะ ก็ตกแต่งด้วยได้ไฟด้วยนะคะอ่ะดูซิลองมืดซินะคะ นี่นะคะ อย่างที่บอกเลยว่าตัวเขาเป็นโคมไฟนะคะ เก๋มากนะคะ เลิศนะคะแพ็คนี้ไม่มีอะไร จะดุเลยอะ <laughs> นะคะ สำหรับแพ็คนี้นะคะ ก็มี preset ห้องมาให้เราดูกันด้วยนะคะ ก็คืออันนี้เลย Plant Lover Patio นะคะ ราคา 7,498 simoleon นะคะ ก็ นะคะ ตกแต่งมาให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะคะ เผื่อใครชอบก็เอาไปลงได้นะคะ เอามี 3 สีอ่ะ เอาสีนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตกแต่งอย่างไร นะคะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ ก็เขาก็เอาข้าวของจากในแพ็คนี้นะคะ บวกกับ base game นะมานะคะ ตกแต่งให้เราดูนะคะ นี่โคมไฟน่ารักมากนะคะ ก็เป็นห้องเล็กๆน่ารักนะคะ คือของในแพ็คนี้นะคะ ตัวแบบโมเดลมันสวยมากเลย การดีไซน์โมเดลในกระถางต่างๆนะคะ ข้าวของต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวมากๆเลย แล้วก็ คิดว่าเป็นแพ็คที่สามารถเป็นส่วนเสริมสำหรับการตกแต่งบ้านได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าบางชิ้นมันอาจจะดู modern มากๆเลย แต่เรารู้สึกว่าต้นไม้อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยมันได้มันไปได้นะคะ มันไปกับสไตล์อื่นได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ของมันสามารถใช้งานได้ดีนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยจะเอาไปใส่ของก็ได้นะคะ เป็นตู้เหมือนอีเกีย <laughs> มันเหมือนจริงๆนะคะ แต่ว่ามันน่ารักมากเลยค่ะ เอาไปแบบ matching กับ หลายๆหลากหลายสไตล์ในการแต่งบ้านได้นะคะแล้วสำหรับความคุ้มค่าปักกี้ให้แบบ นะให้ A บวกบวก <laughs> นะคะ เพราะว่าในราคา 129 บาทมี 24 ชิ้นเนี่ย มันเป็นส่วนเสริมที่แบบมันเป็นทางเลือกอยู่แล้วค่ะสำหรับแบบใครที่อยากจะนะคะ เพิ่มส่วนนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ความคุ้มค่า 129 บาทเมื่อกี้ว่าโอเคใช้ได้ใช้ได้อยู่นะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับแพ็ค Blooming Rooms Kit นะคะ ที่เพิ่งออกใหม่เลยนะคะสำหรับข้าวของตกแต่งบ้านที่เป็นลักษณะต้นไม้ใช่ไหมคะ มาในธีมเขียวขจีแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ คลิปนี้ปักกี้ก็จัดทำขึ้นมาเพื่อนะคะ ประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆบางท่านนะคะท่านผู้ชมบางท่านที่รู้สึกว่าจะคุ้มค่าไหมนะหรือจะรอก่อนดีอะไรอย่างนี้นะคะ และข้าวของมันเป็นยังไงก็ปักกี้ก็มากางให้ดูแล้วนะคะ ก็ชัดเจนนะคะ โอเค ใครชอบไม่ชอบอย่างไร ก็พูดคุยกันได้นะคะ ในคอมเมนต์นะ โอเคค่ะ วันนี้ปักกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของปักกี้มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ